ก็ไม่นานกิน
สบายดีพี่น้อง
ยำ
สบายดีเบิดทุกคนทุกคนพี่น้องได้มักม่วงมา
มองกระซอก่อนจักหมาก็
ม่วงกระเซนอันนี้
อันนี้มัน
อกหลองอันนี้
มองหลอง
ม่วงกระซอกับ
บักม่วงกระซอก็แซ่บได้หอมมันเป็นหอมเอกลักษณ์
เออสิหอม
ตอนมันมีหน่อยนะไม่เท่าแล้วคอนี่ได้หมักม่วง
มาแม่
กินกินหัวกันได้แหละยิบก่อน
สม
นี่เอาไป
กรอบๆพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อกินสมมะม่วงน้ำกันเด้อสมมะม่วงสมมะย่อมมานี่แซ่บๆน้ำกันได้ปลาแดก
สวัสดีป่าลุ ง
แซ่บมานี่
ตอนยังน้อยนะกินยังบ่ได้มีพิษอีกกินตอนกลางคืนบ่ได้เจ็บท้อง แต่เข้ามาบัดนี้อ้าวต่าง กินต่างเนี่ยมันอยู่โทษ
ปลาแดกก็คือว่าก่อยยังกระแซ่บคือว่าพี่เนยมานั่งทางพี่โลทางหน้าเลยเนย
สวัสดีป่าลุง
ค่ะเอ้ย
ไปเอาเห็ดขึ้นมาเลยนะ
เนาะ มันยุ่มอยู่ ยุ่มกับ กินสมมันหวาน
อืม
นี่ก็มันยุ่มมาหวานอย่างเดียวเลย
อร่อยเลยบ่
มันหวาน
เบิ่งเรามาตั้งหน้า เบิ่งกิน
เช็คอย่างเดียว
อืม
ขาดยัง เชียยัง
หืม
เชียยัง ผมไม่ยัง
เจียวน้อย
พอกินฉุมไม่ใช่ใส่เจียวลาย
น้อยๆขาดเลยเนาะ
สวัสดี
ต้องย้ำเขานะเขาบ่ย้ำหรือบ่เขาเนี่ยเขาน้ำ
ว่าหมูเออหลองอะไรไม่แซ่บมันขับไก่ของเนาะเป็นยำ
อืม
อ้วนรวย
เป็นสิ่งแปด
เนาะ
ครับ ไปเก่ามีไงซอสแล้วเห็นได้กินประจำตัวเรามีเด้อ
อืม
ของเรามีต้นบ่
มีแหละบักหมูเส้นก็มี
กระเซนก็มีกับนักหลองก็มี
ครับ ครับ
เออนาน
ไปอยู่ในเพิ่นคำว่าคำแหวนคำยังไง
อืม
เอาเป็นตื่นแล้ว
กับรสดีก็ได้ มันนุ่มดูดิ
อืมแซ่บกันถือกันแล้ว
มันลองชิมบ้างแซ่บแล้วมันนุ่ม นางน้อยๆก็แซ่บหวาน
มาละกินค่ะ
หวานบ่
ต้นอยู่ใช่
เพิ่มเพิ่มมันยัง นัดได้สุดนะไปจิ้งตกตก ถ้าเป็นเนื้อเนี่ย ได้ๆกว่านี้ไปเอา
หดปลายผมเลย
เนื้อบ่ย่างนั่นนั่นค้าซาน
พอพี่น้องสองหน่วย ส่งบ่ดี นะฮะกระซาวเจ็บท้องมาเพิ่น
แต่ยังไม่นอนเลยติ
เบอร์ซีรอง
เปลี่ยนสูตรแม่ขาวไม่ขาว
หรือบ่
มันหวานเกินเขามักตำเนาะ
อืม
เขามักตำ
ตำหัวแสบแล้วมันหวาน
ยังลงหมดเลย
กินซื่อๆนี่นะ
หวานเกินเนาะ หวานคือผสมอยู่
มันซุกแห้งไงนี่นะ
จังก็ มันปวดจ้ะ
อืมแบบนึง
น่าเห็นมันสิ
เอ้ยกินเทาเว้ย ไปกินเทาใช่ไหม
ฮะ
มันจะตั้งขาเนาะโอ้
ดื้อขี้ดื้อ
มันยังมองแล้ว มันคบมันกล้าคบของเขาอีกที
มันหลักเกิน
มันหลักเกิดบ่
โอ้ลมต่ำมาก มันก็มากก็เลย
นี่คือ มันจะพูดอย่างนี้ มันรอจะพัดกิน
เมื่อกินอยู่บ้านนะกินผู้เดียวโมแซ่บ กิน
ให้กับบุกินน้ำบ่
หึ
ให้กับบุกินน้ำบ่
บ่
แล้วที่สมัครกินแล้วก็กินอยู่ที่แหละ
เจ้าจะแคบนะ
อันนี้ว่าไม่เล็กน้อยกินอยู่
อืม
นัดกับบุกิน
อืม มันกินทั้งคำ มากินอยู่พี่นะคือว่าแซ่บคือว่า
เขาทะเลาะเขาจะสมัครกินที่กินอยู่จ้ะ
เป็นน้ำมันเฮากินอยู่
กินเลิกกินอยาก
ป่านี่บ่มันจังแซ่บ
เอาไว้สมัครสุดก็ ต้องไปดี กินไปเป็นคนอย่างนี้
ให้ไป
จะเอายาก กินที่ได้มันมีที่ชื่นเลย
จ้าเจ้าใครหนัง
ไปเลยเขาว่านอนเต้ยเขาน่ะ
เจ้าใคร มันบอก
เล่น
มันยำแน่
ท้องเขาดี
นั่นไม่เผา
ดี เขาท้องดีเลย ย่านได้แต่คือคนนอนกันละ ยาแหละ เฮ็ดดิฮะ
ปัดเกิน
อ่ะพอยังว่าบุเพชรเชย น่าสิ อ่ะตากิน อย่ากินร้ายเด้อหน้ามึงห้ามอย่ากินสมแค่ให้อดจักซ้ำ จัก15 นาที กินสมให้อดซะก่อน
เป็นยังบ่อยากขึ้นมา
ไม่อดจะท้องเฮานี่เด้
อยากจะท้อง
อืมโอ้ตายเลยผ่านเลย
อ้าวผ่านก่อนเลย
ลืมเลยดิ
อย่าลืม ใช้ลูกข่อย แต้มเนี่ยสีฟ้า
ยามนี้ก่อน
แก่นะเนย
มันช่องหมาก ไป
แต่ได้ใช้ลูกนะ เออ
ที่เจ้าจีที่ยังปื้มออกมา
เอ๊ะ
หืม
ใช้ลูกมันต้องมีน้ำได้
คือได้ มันโคตรออกมันเหยียบไปเลย
อืม
ไก่คันแล้วมันที่แก้นแล้วก็ลูกแล้วบอกเขาปล่อยไปเช่าดิ ตื่นมาเขาก็ปล่อย แต่บ่แพ้มาได้ฮะ
อืม ทางนี้กลับผู้ไหวแล้วมัน
จับดอกไม้
มันเคยเขามันมาเขาแล้วฮะคันบน
อืม
เออไม่แล้วฮะแม่มันกว่ามันก็เบ็ดมาใส่ตัวแล้ว กูว่าเอาลวดไปหอบไปอีกแน่ ให้สดมันอีก
อยากเอาในมันใส่
หอบอีกหอบหนึ่ง มันสูงกว่าฮะ นอนคักเนาะ ช่วงว่า
แซ่บยังดี
ช่วงว่านอนหึงอยู่ ผมก็ยังเบี่ยงบ่ายอยู่ <laughs> ผมก็ได้ บ่ได้เอาออก บ่อยากดึงออกจากนี่แต่มันก็ได้นี่
อืม
ถ้าอยากเจ็บ
แพงเงินไว้เยอะนะก่อน
ถ้าอยากเจ็บ เจ็บท้องกลางคืน
แพงเงินมาเลยมาใช้เด้อเด้อนะก่อน
บอกไปนะ
อืม น้อยมาหูแล้ว
มันจัก
พี่นานี่ยายหู เป็นหูจักเด้อ
เออใหญ่ ปีฝ่าย
แกบนนะซ่า
แซ่บ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชมเด้อ เบิ่งพระเอกหน่อยเขานอน นอนคักได้เพิ่นได้นอนนะ
ลงหัวในหัวเพิ่นน่ะเป็นตุ่มบักใหญ่หนึ่ง
อืม กูสิเปลี่ยนนะใบ10,000ไปผูกแขนเขาก็หมด หืม
เมื่อนอนใช้มือแรง
นอนนอนนอน
ไม่เท่าจะไปผูกแขนเขา
นอนบ้านนอนนา
มื้ออื่นไม่เท่าสิบ่ได้ออกมาแต่เช้า
นอนบ้าน
พวกหัวใหญ่คันอยู่ทงพุ่นเนาะ
อืมพวกมาแล้วเด้
นอนหน้า
เริ่มเลย
ไปนอนในกูเขาไปนอนในผู้เดียวกูก็เบิ่งหนังจบ
เสาอัน เสาตูบ น้อยสี่เสา
กูเขาไปกางมุ้งนอนอยู่ในกู
นอนใช้กินออกแล้วบ่
นอนนะ
นอนนอนบ้าน
แต่ก็คือบนนอนนอกที่ยานจ้ะ
คนเดียวแม่บ่เฒ่าก็บ่นอนแล้วเนาะ
อืม
เป็นไง
ไปเงินไฟแม่เฒ่าก็บ่นอนคนเดียวแม่เฒ่าเขานอนอยู่ในผู้นแหล้ว
นี่ก็คือบทนอน
บ่นอน